ในทุกปีเรามักจะได้พบเจอผู้คนที่มีความหลงใหลในกลิ่นหอมเหมือนกัน และปีนี้ก็เช่นกันกับเวิร์กช็อป Make Sense of Wine ที่ทาง Scent Creation Studio มีโอกาสต้อนรับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจาก CinquièmeSens สถาบันสอนน้ำหอมชั้นนำจากฝรั่งเศส ตลอด สอง วันของการเรียนรู้ เราพาทุกคนเดินทางผ่านโลกของไวน์และกลิ่นหอม จากการชิมไวน์ดมโน้ตกลิ่น จนถึงการถอดรหัสกลิ่นและการสร้างสรรค์น้ำหอมในแบบของตัวเอง ภายในคลาสเล็กๆที่อบอุ่น ทุกคนได้เรียนรู้อย่างใกล้ชิดกับอาจารย์ผู้สอน ได้ถาม ได้คุย ได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันแบบเป็นกันเอง เรามองเห็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความตั้งใจในทุกขั้นตอนของการเรียนรู้ และแววตาที่เปล่งประกายของคนที่กำลังหลงใหลในสิ่งที่รัก ตลอดทั้งวันเราได้เห็นพลังของคนที่มีใจเดียวกัน พลังของความรักในกลิ่นหอม ที่ทำให้ทุกคนได้ลอง ได้ค้นหา และได้แบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองรัก มันคือวันที่อบอวลไปด้วยแรงบันดาลใจและความสุขเล็กๆ Scent Creation Studio ขอบคุณทุกท่านจากใจที่ทำให้ Workshop Make Sense of Wine กลายเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นและน่าจดจำที่สุดอีกครั้งหนึ่ง